ใช่ไหม เดี๋ยวจะให้เจ้าที่อสเข้าไปกับเราสองคนนะ
กล้องไอ้กล้องไอ้อสครับ
โอ้ก็ตึง
เสร็จล่าสุดเมื่อไหร่
วันครับ
2 วัน บัสระวังข้างล่างเลยครับ ดู ซื้อที่มันกี่เม็ดอะ
5 เมตรครับ
เดือน5 เมตรเมตรเท่าไหร่วะ
จะใช่ไหมครับ
ฮะ เมตรเท่าไหร่
ก็5 เมตร200
5 เมตร200เท่ากับเมตรละ40 บาท
ครับ
ไปซื้อเองหรือว่าเขามาส่ง
ไปซื้อเองครับ
ไกลไหม เขาอยู่กันเยอะไหม
สองคนผัวเมียครับ
สองคนผัวเมีย ตรงไหนบ้านอ๋อย
เอาได้ไหม
อ๋อยใช่ไหม
ครับ ครับมีซอยเข้าไป
ปกติเราไป
ข้างข้างกำแพงเลยครับ
ชนมืออย่างเดียวใช่ไหม
ครับก็หาให้ได้ครับ
แต่เขามีไหม
เขามีบ้างไม่มีบ้าง
ก็เอาเป็นผู้
ของเราเข้าไปเอา
ไม่เอาได้ครับ
เอาได้เอาโอเคแต่เขาบอกได้ พอครับเด็กให้นั่งในไหม
เอางี้ก็ได้
สรุปคุณเจอขี้แมวอะพี่
ขี้แมวขี้แมว
แต่จริงก็น่าสงสารนะสตอรี่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้
ขับมาถึงก็แอมทีเดียวเปิดประตู เปิดแอร์เปิดแอร์
ข้าวเหนียววันไหนวะเนี่ย
ซื้อใครวะ
โอ้นั่งน้ำ
ที่ไหน
ไปในนู้นเขาก็ไม่
ร้อน
แบ่งไอ้นั้นไว้แบ่งไอ้ ทั้งนั้นเลยแบ่งให้งั้นเลย
เราเพิ่งเอายานไปเนี่ยเสร็จแล้วมั้ง
ไว้หมดแล้ว
แม่งรู้ไวเว้ย
เพิ่งออก
เพิ่งออก
นี่ออกประตูไม่ได้ล็อก
ประตูไม่ล็อกเลย
เนี่ย
ขายยาแต่ทีมจด
ดูมันจดไปหมดเลย แม่งจดรายละเอียดหมดเลยอ่ะใครเอาไปเท่าไหร่
ไม่ได้เก็บ นั่งนั่งนั่งลง เสพไหม
ผมไม่เสียแล้วครับครับ
เสพไหม
ไม่เสียครับ
ตรวจเจอไหม
ผมสูตรนะผมไม่ได้เสพมานาน
นะ นั่นน่ะถุงยังแดงๆอยู่เลย ไว้กับตัว
ผมลืมเลยมันเดินลอดราวผ้า
ไหน
ผ้านี่ต้องดู
ดีไหมครับ
จะเจอนี่